เอาละครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม โรบอท ใน map ของ Anime Vanguards นะครับ ในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวละครใน part season ที่ เจ็ด นะครับ อัปเดต แปด นั่นเองนะครับ โดยผมจะรีวิวตัวละครเวลที่ ยี่สิบห้า กันก่อนนะครับ ทุกคนก็คือเป็น support นะครับนะฮะ support แล้วต่อมาเราก็จะรีวิวตัวละครนี้นะครับ ก็เป็นวิดีโอถัดไปนั่นแหละนะครับ โดยผมจะทำให้มันไวที่สุดนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ หลังจากที่เรา parse ถึงเวล ยี่สิบห้า แล้วเราสามารถรับได้เลยนะครับทุกคนก็คือถ้าตัวปกตินะครับอ่าถ้าตัวปกตินะมันจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ซึ่งส่วนตัวผมว่าร่างปกติมันก็ค่อนข้างน่ารักนะครับทุกคน นี่นะฮะอันนี้คือร่างของปกตินะครับ ทุกคน อ่าต่อมาครับถ้าเป็นตัวของ Shiny จะเป็นแบบไหน Shiny จะเป็นแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ W พอสมควรใช่ไหมล่ะผมรู้ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะครับก็โอเคนี่คือตัวละคร support นะครับใน part season ที่ เจ็ดนะครับ part เวลยี่สิบห้านั่นเองนะครับทุกคนโดยตัวละครนี้จะมี passive อะไรก็ประมาณนี้นะครับมีธาตุประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในเกมก็แล้วกันนะครับทุกคนไม่มี category อะไรนะครับโอเคในวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการรีวิววิดีโอแบบนี้นะครับและอยากให้ทำเรื่อยๆนะครับคุณทุกคนสามารถให้กำลังใจได้นะครับโดยการกดไลค์วิดีโอคนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับทุกคนโอเคมันคือที่ผมไม่กดไลค์เนี่ยคือมัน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 ส่งผลกับยอด YouTube ด้วยนะครับก็คือทำให้คลิปมันจะได้แบบให้ทุกคนเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับก็แน่นอนว่าสนับสนุนกันด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูครับว่าตัวละครนี้มันเป็นไงเออ cosmetic หรือไม่ดู cosmetic ทั้งหมดนะครับตัวละครนี้จะมีเป็นแบบนี้ โอ้โหไม่น่าเลยผมไม่น่าใส่เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใส่แบบเป็นทั้งตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่โอ้โห ก็นะครับถ้าใครชอบก็สามารถใส่กันได้นะครับทุกคนแต่ว่าผมนั้นค่อนข้างที่จะไปชอบตัวของ cosmetic ของตัวละครนี้มากกว่านี่โอเคเดี๋ยวมันจะนอกเรื่องเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเก่งขนาดไหนผมทำแล้วนะครับเป็นเวลหกสิบนะครับผมแล้วมันก็เป็น Monarch ด้วยนะครับถ้าไม่เป็น Monarch เนี่ยมันวางได้สี่ตัวนะครับทุกคนนี่นะฮะเผลอไปกดได้เฉยเลยผมก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรีวิวแล้วกันว่าเก่งไม่เก่งอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเอาจริงแล้วนะครับผมแนะนำว่าให้เป็นของตัวของ Blitz ก็พอเพราะว่าตัว Blitz เนี่ยมันทำให้ตัวละครนี้สามารถแบบเป็น support ได้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตัว Monarch เนี่ยมันจะวางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นทุกคนก็น่าจะรู้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นเป็น Blitz นะครับแล้วมันวางได้สี่ตัวเนี่ยมันจะทำให้จ่าย stun ได้มากยิ่งขึ้นและก็จะทำให้ตัวละครนี้นั้นล้าง debuff ได้ดีขึ้นด้วยนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับโดยผมจะวางนะครับค่าเงินวางนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมวางไปปุ๊บนะครับการโจมตีก็จะเป็นตัวของ Full เอ โอ อี แบบนี้นะครับโดยผมจะ skip wave มาเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวดูว่าแอนิเมชันเป็นยังไงนะ นี่นะครับ ออกมาเลย อ้าว ไม่ตีเหรอ อ่านี่ไงอันนี้นะ ก็คือจะเป็นการไล่นะครับนี่คือแอนิเมชันหนึ่งนะครับก็คือ Full เอ โอ อี เลย นี่นะครับแต่ว่าตีนานพอสมควรนะครับคือแปดวินะครับที่ผมให้ทำเป็น blitz เพราะว่ามันจะได้แบบว่าทำได้ง่ายขึ้นนะแบบว่ามันมันดีอ่ะมันดีกว่านะครับโดยผมจะเอา ห้าพัน มานะครับทุกคนแล้วก็เอาตัว อ่า dummy ห้าหมื่นสิไม่ห้าพันเดี๋ยวเอามาก่อน เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโดยถ้าผมวางนะครับทุกคนมันจะ stun นะครับดูนะเห็นไหมโจมตีจะติด stun และติด slow ด้วยนะครับประมาณนี้ต่อมาครับเรามาดูแอนิเมชันต่อมาครับก็คือขั้นที่สามนะครับใช้ไปหมื่นหนึ่งนะก็จะเป็นตัวของโคน เอ แอล อี นะครับโจมตีเป็นโคนนะจะตีไวขึ้นนะครับคือ สี่จุดแปด วิโจมตีหนึ่งทีนะครับทุกคนแอนิเมชันก็จะเป็นแนวๆนี้ นี่อันนี้คือ slow นะครับ slow ด้วยอันนี้คือเกิดจาก passive นะครับทุกคน นี่ประมาณนี้นะครับต่อมาถ้าเราอัพตันแล้วครับโป้ง ก็จะเป็นตัวของอ่า Line เอ แอล อี นะโอ้แต่สี่วิด้วยนะ นี่ครับใช้บิดดีมากเป็น blitz อะสีสีไอสีทอง Legendary อะโคตรดีเลย นะครับเพราะว่ามันจะส่ง stun ได้ด้วยนะครับโอเคหนึ่งตัวนะครับใช้อยู่ที่เท่าไหร่ครับใช้อยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็น support ที่ถูกมากนะครับแล้วก็ควรมีด้วยนะฮะต่อมาเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่อง passive ดีกว่าว่า passive มันมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนคืออย่างเช่น passive ที่หนึ่งเนี่ยเอาง่ายๆเลย Godlike ครับก็คือการที่เราโจมตีไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูน่ะติดสถานะ stun นะครับทุกคนเป็นเวลาสองวินาทีนะฮะ นี่ สองวินาทีนะเมื่อโจมตีกับศัตรูที่มีสถานะ stun เนี่ยนะครับผมมันจะทำการ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีนะครับทุกคนอันนี้คือโดน slow ไปเลยยาวๆเลยนะครับผมสิบวินาที การโจมตีเนี่ยผมคิดว่าถ้าโจมตีซ้ำเนี่ยจะเป็นการ refresh duration ด้วยก็คือระยะเวลาการ slow ด้วยนะครับทุกคน เนี่ยคือดีมากผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาอีกนะครับอันนี้เรารู้แล้วว่าโจมตี stun สองวิแล้วถ้าเกิดตีตัวที่มัน stun มีสถานะ stun เนี่ยก็จะ slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบวินาทีเนาะต่อมาครับ passive ที่สองครับ passive ที่สองเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีเพื่อนในระยะเนี่ยติด debuff นะครับหลังจากนั้นห้าวินาทีนะครับจะทำการชำระล้าง debuff นั้นนะครับผมทุกคนก็คือมันมันจะติด debuff แป๊บหนึ่งแล้วตัวละครนี้จะล้างเลยนะครับมันจะ cooldown อยู่ที่สิบวินาทีซึ่งเป็น local ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเป็น Monarch เนี่ยแปลว่ามันจะล้างได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าว่ามันเป็นสี่ตัวนะครับมันจะลุมกันล้างเลยซึ่งมันดีมากๆนะครับทุกคนมันดีโคตรๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาตัวละครที่มันติดสถานะมาได้นะครับทุกคนสักตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะเอาดันเต้นะครับผมวางตรงนี้นะครับแล้วก็เอาดันเต้เนี่ย อ่า skip wave ก่อนเดี๋ยวอัพจนตันเลย อ่านะครับแล้วคราวนี้ผมจะเอาดันเต้เนี่ยโจมตีเป็น อันนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวมันโจมตี full ผมจะเอาโยโมนะครับทุกคน โยโมอะไรเนี่ยนะครับออกมานะครับทุกคน ออกมาเยอะๆเลย อ่านี่นี่นะโจมตีปุ๊บเห็นว่า damage ลดนะครับทุกคนหลังจากนั้นห้าวินาทีนะ นี่เห็นไหมล้างแล้วแล้วก็ cooldown cooldown สิบวินะอ่าเดี๋ยวผมจะเอาเอาออกมาอีกนะทุกคน โยโมนะครับโยโม ออกมาเยอะๆเลย อ่ะ เป็นไงบ้าง นี่เรียบร้อย damage เหลือแสนกว่านะครับทุกคน หายไปแล้ว อ่ะ เนี่ยกลับมาปกติล้างแล้วมันมันแป๊บเดียวนะครับสิบวินาทีนี้เป็นอะไรที่เร็วมากเลยนะเออเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเร็วนะครับทุกคนแต่สิ่งที่มันดีแบบมันดีตรงที่ว่าตัวละครเนี้ยถ้าเรามีแบบเยอะๆอ่ะ อันนี้โดนลดไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันก็จะบวกขึ้นมาเหมือนเดิม นี่อันนี้น่ากลับมาเดิมแล้วเออเหมือนเดิมเห็นปะคือเป็นตัวที่ดีมากนะครับแต่ว่าตัว unit ที่โดน debuff แล้วจะโดนล้างเนี่ยมันต้องอยู่ในระยะของ unit ตัวนี้ด้วยนะครับ tower ตัวนี้ด้วยถ้าเกิดดันเต้เนี่ยไปอยู่นอกระยะนะครับอ่ามันจะไม่ล้างให้นะครับวางได้สี่ตัวนะครับถ้าวางแบบสี่มุมเป็นวงกลมแบบเนี้ยนะครับแบบเนี้ยโป้งโป้งโป้งเนี่ยก็คือแบบล้างได้ดีมากๆเลยนะครับเป็นตัวหนึ่งที่ควรมีมากๆเลยนะครับทุกคนนี่นะฮะสำหรับตัวละครนี้นะครับเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับส่วนตัว W มากๆเลยนะครับอยากได้ support แนวๆเนี้ยมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละเพราะว่าการที่ ตอนนี้ถ้าสมมติเรามีตัวละครนี้ใช่ป่ะเราเล่นเป็นดันเต้อาเวอร์จิลเดี๋ยวเวอร์จิลดันเต้เวอร์จิลก็สามารถเล่นได้เว้ย เนี่ยกลายเป็นว่าผมเอาตัวละครนี้มา อ่าแล้วผมก็เล่นกับ เวอร์จิล นี่ เห็นปะ โจมตีไป slow แล้วใช่ไหมปุ๊บเวอร์จิลก็จะทำการโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งดีมาก อ่าซึ่งก่อนหน้านี้ตัวละครที่มันทำแบบนี้ได้มันคือตัวอะไรมันคือตัวนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามาใช้ตัวนี้แทนแล้วเพราะตัวละครนี้มันล้างเพื่อนได้ด้วยแถม slow ได้ค่อนข้างดีนะครับเป็น ไลน์ เอ แอล อี นะครับอันนี้ส่วนตัวผมชอบมากในอนาคตมันน่าจะมีแหละตัวละครที่โจมตีเป็น Full เอ แอล อี แหละนะครับแต่ว่าณตอนนี้ปัจจุบันนี้ที่เล่นตอนนี้ตัวละครนี้ค่อนข้างดีมากๆและนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดนะครับสำหรับตัวละครอย่างนักบวชหญิงนะครับที่เป็น part season ที่เจ็ดนะครับในอัปเดต แปดจุดศูนย์ ซึ่งตัวละครนี้สามารถได้รับแบบฟรีได้นะครับถ้าคุณพาร์ทถึงเวล ยี่สิบห้า นะครับรับไปฟรีๆเลยนะครับไปลองเล่นดูไป combo ดูถ้าใครมีทีมอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับทุกคนประมาณนี้ครับและนี่ก็คือวิดีโอสำหรับการรีวิวนักบวชหญิงครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด sub ด้วยครับทุกคนอย่าลืมนะครับผมกดกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ